วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตะลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง เกลือเกลือจริงๆเกลือเกลือจริงๆไป จู๊ด เบลลิงแฮม อ๋อมึงยังไม่มาอีก ยังอีกจูด กูย่อมมึงอีหลี กูเลยย่อมมึงอีหลี เบลลิง แฮม มา โอ้โหเต็มตา จนมาเห็นกระตา จนพอใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ ไฟจุดอยู่ไหนวัยรุ่นมา ไฟจุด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  ยาฮู อย่าบอกว่าโมราต้านะ อย่าบอกว่าโมราต้ามาก่อนนะเพจเจนันเกมมิ่งรับเติมเกม eFootball เติมถูกเติมไวแบบ high speed เติมได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ใช้บริการได้ทั้ง iOS และ Android มีซื้อขาย ไอ ดี eFootball ด้วย ครบเครื่องสุดในไทยแล้วจริงๆ และยังมีสินค้าบริการเกมอื่นๆอีกด้วย สนใจติดต่อไปที่เพจเจนันเกมมิ่งได้เลย เพจแท้คนติดตามเป็นแสน ลิงก์เพจเจนันเกมมิ่งอยู่ใต้คลิปแล้วเด้อวันนี้อยู่กับ eFootball สองพันยี่สิบสี่ ครับผมในเวอร์ชันของ mobile ครับ กับการเปิด Showtime สเปนลีก Attack นะครับผม Attacker นะ เป็นสายเกมรุกของอ่าลีกสเปนนะครับผมนำโดยจูดเบลลิงแฮม อัลวาโรโมราตาแล้วก็ทาเกฟุสะคูโบะนะครับ เดี๋ยวเรากดที่คูโบะก่อนเลยแล้วกัน เดี๋ยวพี่โคมันรู้ว่าเราอยากได้จูดนะฮะ เรากดที่คูโบะก่อนเลยคูโบะเบอร์อะไรฮะอ้าวคูโบะยี่สิบนะครับสิบ สิบไปเบอร์ยี่สิบ สิบ สิบไปครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบครับมา สิบ สิบสูตรคูโบะให้เด็กมันดูว่ามืดแล้วแล้วก็มาโอ้ย
Oh no!
โอ้โห ดับยังรอ ดับยังรอแต่ผิดสีฮัลโหล เฮ้ยมีกลิ่นมีกลิ่นวันนี้มีกลิ่นละโมราต้าเบอร์อะไรวัยรุ่น โมราต้าเบอร์เก้าไปครับ โมราต้า super sub โนหนึ่งหรือเปล่าเนี่ย หนึ่ง สอง สาม ไปครับเก้าเก้านะครับหนึ่งสอง สามสี่ ห้าหก เจ็ดแปดเก้า ผมรักพี่โค สูตรไหนไม่รู้โอ้ เป็นไงล่ะบอกรักพี่โค
Oh no!
เออเป็นไงอ่ะบอกรักพี่โคอ่ะ หวานเจี๊ยบพี่โคบอก โอ้พี่โคบอกหวานเจี๊ยบ บอกรักพี่โคไปดี เออพี่โคเอ้ยทีหลังไม่บอกละ อ่ะขอจุดอีกสักแผล จุดเบอร์ห้านะเออสูตรห้าห้าล่ะเอ้าไปครับจุดหนึ่งครับ จุดสอง จุดสาม จุดสี่ จุดห้า cancel ห้าครับแล้วก็ทองห้าครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ามา เฮ้ยโอ้โห
เฮ้อ เริ่มมีกลิ่นแล้วนะ
เอาแล้วบรรยากาศ บรรยากาศ กินแปลกๆ เออกินแปลกๆเหมือนคนแบบ คนจะล้างตู้อะไรเงี้ยอย่างนี้มันต้องเปิดอันติแล้ววัยรุ่น ไม่ไหวละอันตินะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ขอเปิดอันติหน่อย มันเป็นยังไงซาแต่ไม่อยากกดดอกสุดเนี่ย สอง สาม สี่ แตกไม่แตก อันติมาหนึ่ง สอง สาม สี่ ก็มาดิฮุกดับแล้ววึบโอ้ย
Oh no!
โอ้ยดับแล้วเมื่อกี้ผิดสีอีกแล้ว ใครเอาสีเขียวผมไปไหนวะ ไม่มีสูตรนะครับสูตรไม่มีอยู่จริง สูตรไหนใครบอกกดไปเลยจานไม่ต้องสูตรงมงายมามาแล้วโอ้โหเต็มติง เต็มเต็ม ขาวจั๊ว เป็นไงแฟนบาซ่าได้ตัวบาซ่าไหมล่ะตัวมาดริดไม่มาเลย เป็นไงเรียบร้อย ตอนนี้เปิดไปแล้วห้าสิบตัวนะผม ห้าพัน คอยแล้วครับเงียบกริบนะครับไม่มาสักตัวเดียวครับผม ไปแล้ว ห้าพัน ไม่มาสักตัวเดียวครับ เจ็ดเจ็ดเจ็ดนะผมไปครับสอง สาม สี่ห้า หก เจ็ด สูตรนี้ลุงเอสขอมาเจ็ดเจ็ดเจ็ด มาโอ้ยเห็นแต่ไฟ โอ้ สวยสวยป่ะไฟสวยสวย โอ้โหเห็นแต่ไฟฮะจูดล่างนี้ยิงบาซ่าสองลูกใช่ไหม ลองดูซิ รีเกมหน่อย หนึ่ง สอง แม่แฟนบาซ่านี่เจ็บจี๊ดเลยฮะดอกนี้ ไอแฟนบาซ่าอย่างเรานี่เจ็บจี๊ดฮะดอกนี้ หนึ่ง
จานสูตรผมติดรอยพูดว่าปาเกต้าสามครั้งกดครับ
สอง หนึ่ง สอง มา ไม่ได้ลุ้นเลยดอกเนี้ย โอ้ไม่ให้กูลุ้นเลย เปิดปั๊บกดปั๊บไฟขาวบึ๊บขึ้นเลยอะไม่ได้ลุ้นเลยครับ
มีอีกไหมไอ้งามไส้
เฮ้ยออกยากออกซ่าแต่ว่า ตอนนี้ครึ่งตู้แล้วผมจะครึ่งตู้แล้ว สี่มุมเมืองนะผม มุมที่สอง มุมที่สาม มุมที่สี่ครับมุมล่างดับหมดแล้วนะ เหลือแต่มุมบนแล้วนะ มุมล่างดับหมดแล้วมุมบนนะ สี่มุมเมืองครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ครับมา ตลาดสี่มุมเมืองมีจูดเบลลิงแฮมขายผักอยู่แล้วจังหวะนี้มา เอาเว้ย เบอร์ห้าเบอร์ห้าขาวขาวเบอร์ห้าขาวขาว โอ้โห ยังไม่มาอีก โอ้โหสี่มุมเมืองติดว่ะแต่ยังไม่มานะ โอ้โหสูตรสี่มุมเมืองเอาเรื่องว่ะ แต่ว่าไม่ใช่จูดนะครับโอ้โห เราคงต้องเดินทางกันต่อไปใช่ไหมเนี่ยวัยรุ่น มาแล้วหนึ่งครับเหลืออีกครึ่งตู้นะผมเหลืออีกครึ่งตู้ครับ ดอกนี้ไม่มีสูตรปะ จูดเบลลิงแฮม สูตรไม่ต้องสูตรไม่ต้องมาสองตัวติดให้เด็กมันดูโอ้โห โอ้โห
ไอ้เปียก ข้าละสงสารเองจริง
ปาดนึกว่าจะสองตัวติด ใครครับเนี่ย จูด เบลลิง แฮม มา โอ้โหเต็มตา จนมาเห็นกระตา จนพอใจมาเจ็บสีกบ่มีมองเย็บหัวใจที่ให้เจ้า เว้าก็เว้าบ่ได้ เต็มเต็มครับเต็มตากูเลยฮะ ขาวจ้ว สิบสอง สิบสาม สิบสี่ครับมา กดสิบสี่ลูกเลยเหรอกองกลางอะไรวะโคตรคม กลางบักละเออกองกลางตัวบักฮะ สิบสองสิบสามสิบสี่ กดสิบสี่ลูกสูตรนี้โอ้โห
Oh no!
เต็มเต็ม เต็มเต็มเต็มข้อ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
เป็นไงล่ะยิงเต็มข้อเลยสิบสี่ประตู ขาวจ้ว
มีอีกไหมไอ้งามไส้
อยากเห็นไฟแล้วก็จูดโผล่อะว่าการ์ดมันสวยขนาดไหนวะ อยากเห็นไฟจูดเอาเว้ยมา ไฟจูดโอ้โหไฟจูด ไฟไหมล่ะ ไฟจูดไหมล่ะ เออไฟไหมล่ะไฟจูดแบบโคตรจูดอะ ไหนๆก็จะเหมาละเหลืออีกสามสามตัวอ่าสามสิบตัวในตู้ครับอีกสามพันคอยนะจานต้องเข้าวัดวันนี้ไปแน่นอนครับไปลอยกระทงครับ กูน่าจะไปลอยกระทงก่อนนะแล้วค่อยมาเปิดนะพูดถึงอ่ะเออไปทำบุญก่อนนะบางทีอ่ะ มีใครลอยคนเดียวไหมครับปีนี้มีใครลอยคนเดียวไหม คนเดียวอีกแล้วอ่ะ ไปครับผมต้องต้องร้องเพลงลอยกระทงหรือเปล่าวะมา อ่าเพลงลอยกระทงมาฮะ วันเพ็ญเดือนสิบสองน้ำตะนองเต็มตะลิ่งพวกเราทั้งหลายชายหญิงสนุกกันจริงวันลอยกระทง เกลือเกลือจริงๆเกลือเกลือจริงๆไป จุดเบลลิงแฮม อ๋อมึงยังไม่มาอีก ยังอีกจุด กูย่อมมึงอีหลี กูเลยย่อมมึงอีหลี อ่ะอีกสองครับอยากเห็นไฟจูดแล้ว ไฟจูดอยู่ไหนวัยรุ่นมา ไฟจุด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  ยาฮู อย่าบอกว่าโมราต้านะ อย่าบอกว่าโมราต้ามาก่อนนะ เฮ้ยมาว่ะจุดว่ะ มาดิ มาดิ ในที่สุด ในที่สุดนะ ไปครับลุยไฟโมราต้าสีแบบไหนไปดู เหมาอีกแล้ว เหมาอีกแล้ว
ไอ้เปียกข้าละสงสารเองจริง
ไม่ต้องถามนะว่าสัปดาห์นี้ใครเป็นแชมป์นะ เออไม่ต้องสืบแล้วสัปดาห์นี้ใครเป็นแชมป์อ่ะเปิดก่อนเกลือก่อนนะ เปิดก่อนเกลือก่อนเปิดก่อนเหมาก่อนนะ สนุกมากครับ โอ้กองแข้งถูกใจสิ่งนี้ ดูนะครับดูนะครับผม และแล้วพี่เขาก็ เหมาตู้ครับผมเกลี้ยงตับ ไม่มีไฟเลยฮะ ไม่มีสักดวงเลยฮะ ไม่มีอะไรเหลืออยู่ข้างในนี้แล้วครับ เกลี้ยงแล้วครับผมดำปี้เลยฮะ
ข้าบอกเองแล้วไงว่าอย่าเสี่ยงกับพี่
โอ้ไปครับครบนะผมได้ครบนะหมื่นห้าพันคอยคุ้มไหม เกลือเกลือจริงๆเกลือเกลือจริงๆ